พีค ดีอะ
หญิงไหนดีนะ <laughs>
ออมเขา มีคู่ไปแล้วไง
อืม
เราทำไงอะ
ก็เหลือแค่
ออมเขามีคู่ไปแล้วหรือเราจะไปจีบพี่ ขิงดี <laughs> หรือเราจะไปจีบพี่ขิงดีทุกคน เพราะว่าน้องออมเขารัก รักคุณหลิงหลิงมากเลยอะ เราไม่อยากไปขัดใจเขา
รักคุณหมอ แฟนคลับเยอะมากเลย
Say hi to Brazil. อุ้ยห้ามโดดเรียนมาหานะใครที่แบบ จะมาหาฉันน่ะ อย่างเมื่อวานมีคนโดดเรียนมาหาไม่ได้นะ งอนละ ห้ามโดดเรียนมา ว่างแล้วค่อยมาก็ได้เดี๋ยวเราก็เจอกันเรื่อยๆ ชอบสีฟ้าค่ะ I love you ระหว่างโดดเรียน อะไรอ่านไม่ทัน อะไรนะ ระหว่างอะไรนะไม่ทันละโดด
คอมเมนต์เยอะมากค่ะ
โดดเรียนโดดงานไปหาแบบไหนจะ ดุหนักกว่ากันโอม ไม่ให้โดดสักอย่างเลย
โดดยาง
โดดยางได้ไหม ใครเล่นเป็นบ้าง <laughs> ลางานเลยเหรอ โอ้ขอบคุณ ค่ะน้องหมี
อืมกระตุก
กระตุกอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าเรา
อ่ะมาแล้วมาแล้ว
หรือว่าเราต่อเน็ตบ้านดี
หรือว่าเน็ตพี่ไม่ดี
เอ้ยอันนี้หนูใช้เน็ต อ๋ออ่ะ มา แหละ มีแต่แบบ ฮัลโหล
ยังกระตุก โอเคได้แล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 
ออมเป็นของหลิงและคุณเป็นของฉันจบ
<laughs> โอเค จบ โอเค
<laughs> คนสวย
เริ่มออก คนเริ่มออก
กระตุกเมื่อกี้ค่ะนิดนึง
อ๋อ แต่เราชอบอิงฟ้าฮันเน่
ขอบคุณพี่ หมีค่ะ
สามีที่รักฉันรักคุณ <laughs> ขอบคุณพี่หมีค่ะ โอเคเน็ตกระตุกครับเบบี <coughs> เน็ตกระตุกมากเลยครับ ทำไงดีครับ
วิ่งขึ้นแต่ขอแป๊บหนึ่งนะคะ
ไอยังไม่หายเลยอะ
เอา กระจกเนี่ย
ไอแบบ แต่ว่าอันนี้กำลัง ดีขึ้นแล้วค่ะ วันก่อนไปหาหมอมา หมอบอกว่า เป็นไข้หวัดธรรมดา อุ้ย ผมมีหมวกด้วย ไม่ได้ ไม่ได้เป็นอะไร ตอนแรกตกใจนึกว่าเป็นแบบ เอ่อ ไข้หวัดสายพันธุ์ เอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่ เพราะว่าอาการมันหนักเกิน อย่าไปตากฝนนะคะ ตกก็อย่าไปตากฝนกัน ทานข้าวหรือยังยังเลยค่ะ
พี่หญิงไม่ใช่เทียนพรรษาทำไมหล่อจัง
<laughs>
เออ
เอ้ย มุกนี้ได้อ่ะขอซื้อได้ปะ
เอ้ยได้อันนี้ได้
ขอซื้อเนี่ยนะ
เราขอ เริ่มที่ลิปก่อนได้ไหมคะอ่ะพี่พี่
ได้ค่ะ
ลองลองแต้มแต้มข้างในเลยค่ะนี่กระ
เดี๋ยวขอลองทาเล็บก่อน เพราะว่าปากซีดแล้ว อืม สวยอะ
ใช่ เฮ้ยสวย
สวย สวยนะทุกคน
สวยไหมคะทุกคน ต้องเขาไม่เขาต้องถามว่าหล่อไหมคะทุกคนเออเอ้ยดี
สีนี้ หล่อไหมสีนี้คือแบบเท่ ปะ
ดีอ่ะ
คือเป็นคนว่านี่ว่า ตัวเองเป็นคนที่ ส้มๆนุดๆอะ
ใช่เพราะ แล้วแบบน่าจะแบบเข้านะคะ
อืม
รู้สึกเหมือนในนี้มันช้ากว่าในตัวในในที่เราไลฟ์ของจริง
อ๋อมันช้าไปนิดนึง
เหมือนเนี่ยนี่ยังไม่ได้ทาลิปเลยเนี่ย ใช่ค่ะ นี่เราเกลี่ยไปถึงไหนแล้ว
อันนี้คือสีอะไรคะเนี่ย
สวยมากสี่ศูนย์ห้าค่ะ
สี่ศูนย์ห้าทุกคน อันนี้สวยอ่ะ
แล้วอันนี้คือเป็นลิปที่แบบว่าเป็นลิปแบบ มหาลานีเขาเรียกว่าเป็นลิปที่แบบว่าทาแล้วแบบวาจาเรียกเงินเรียกทองด้วยนะเออ
อืม อุ๊ย
เพราะว่าเขาแบบว่าเป็นลิปที่แบบผ่านพิธีมาค่ะ
อืม
สวยมากแล้วสีคือแบบสวยมาก
ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าอยากแบบออกไปทำงานแล้วก็แบบ
แบบใช่เจรจาสำเร็จ
คุยกับลูกค้า เจรจาสำเร็จก็คงต้อง
ต้องจัดแล้วแหละ
ต้องสิ่งนี้นะคะทุกคน อันนี้เบอร์ศูนย์ห้าที่กำลังทาอยู่ สวยมาก ซึ่งอันนี้แบบสามารถเอาแบบ แต้มแก้มได้ปะ
ได้ค่ะคือทาตาแก้มได้หมดเลยอะไรเงี้ยเห็นไหมก็จะเอ้ยอันนี้แบบ
อุ๊ย
feel feel แบบบ่มแดดอะไรอย่างงี้
บ่มแดดแบบ
น่ารักมาก
สาวตะวันตก
so beautiful เวอร์ นี่สีสวยมาก
สีสวยมากอันนี้
เอ้ยอันนี้เพิ่งจะหมุน ลิฟต์
ใช่เหรอ อุ้ยมันค้างจริงด้วยอ่ะ
<laughs> เรา เพิ่งจะหมุนลิฟต์ แต่อันนี้คือแบบเราไปไกลแล้ว
มันค้างจริงด้วย อ่ะ
ใช่
ทุกคนนี้สวยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเราพูดไปได้เลย
อันนี้สวยมาก
อืม
สีนี้ ฉันชอบ
ถามสิว่าแบบมีใครอยากได้ไหมเดี๋ยวจะเดี๋ยวใครอยากได้พี่
มีใครแบบ
กัดจะปักตะกร้าให้เอาไหม
มีใครอยากได้พิกัด นะคะ นี่เดี๋ยวปักตะกร้าให้ตรงนี้เลย
ถามก่อนเอาไหมเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวปักตะกร้าให้
เอาไหมเดี๋ยวปักตะกร้าให้
เออ
เอาไหม